พาใจเข้าวัด เสียงแห่งธรรมนำชีวิต ขอเชิญท่านสาธุชนผู้สนใจในธรรม ร่วมฟังธรรมโดย พุทโธโลยี สำนักพิมพ์พระพุทธศาสนาประกาศ ร่วมจรรโลงพระพุทธศาสนาเพื่อสร้างสรรค์สังคม สนับสนุนโดยน้ำปลาแท้ตราหอยหลอด โรงงานน้ำปลาฉั่วฮะเส็งตราหอยหลอด
พระธรรมสิงหบุราจารย์ หรือหลวงพ่อจรัญ ฐิตธมฺโม ได้แสดงธรรมะให้สาธุชนทั้งหลายได้น้อมนำไปปฏิบัติตาม โดยมีเนื้อหาดังนี้ เรื่อง ทางแห่งความเจริญ ต่อไปนี้จะพูดถึงเรื่องทางแห่งความเจริญบ้าง ที่เราเจริญได้นั้นต้องอาศัยมาจากภายในจิต จากเรื่องนี้ท่านจะได้ทราบว่า ความเจริญคืออะไร จะต้องปฏิบัติอย่างไร จึงจะทำให้เจริญได้ จึงเป็นเรื่องที่สำคัญมาก เพราะไม่ใช่จะเป็นผลดีเฉพาะเพียงตัวเราเท่านั้น ยังเกี่ยวโยงไปถึงส่วนรวมอีกด้วย เรื่องความหมายของความเจริญ ความเจริญมาจากศัพท์ว่า วุฒิ หมายถึงเติบโต รุ่งเรือง ก้าวหน้ามากขึ้น หรือหมายถึงทำให้งอกงาม เช่น เจริญทางไมตรี ทุกคนชอบแต่ความเจริญด้วยกันทั้งนั้น เจริญด้วยลาภสักการะ ยศถาบรรดาศักดิ์ คำสรรเสริญและความสุข ที่พระเรียกว่า อิทธารมณ์ คือเรื่องที่เราทุกคนต่างก็ต้องการกันทั้งนั้น อันนี้ต้องทำอารมณ์ อิทธารมณ์ อารมณ์ที่ดีมันจำเป็นสำหรับทุกคน ทุกคนจึงต้องทำทางแห่งความเจริญนั้น เรื่องหนทางสู่ความเจริญแห่งชีวิต พระพุทธเจ้าท่านทรงตรัสชี้ทางแห่งความเจริญไว้มากหลาย เฉพาะที่มีมาในคัมภีร์อังคุตตรนิกาย ทรงแสดงไว้4ข้อ ซึ่งย่อเป็นใจความได้ดังนี้ 1. คบสัตบุรุษ 2. ฟังคำสั่งสอนของศาสดาบุรุษ 3. ตรึกตรองดูอุบายอันแยบคาย 4. ประพฤติธรรมอันเหมาะสม เรื่อง การคบหาสัตบุรุษเป็นประตูเบิกทางสู่ความสำเร็จ การคบหาสัตบุรุษนั้นที่นับว่าสำคัญอย่างยิ่ง เพราะเท่ากับว่าเป็นประตูแรก จะเบิกทางไปสู่ความเจริญอีกหลายอย่าง คนเช่นเราเรียกว่าสัตบุรุษ เมื่อพบแล้วก็จะทำให้เกิดความเจริญแก่ชีวิตได้อย่างไร โปรดได้ศึกษากันต่อไป สัตบุรุษหมายถึงคนดี ส่วนวิธีสังเกตเพื่อจะให้รู้ว่าใครดีใครไม่ดี ก็คือจากพระกรรมฐาน โบราณท่านสอนให้ดูหน้าไว้ก่อน อย่างคติที่ท่านวางไว้ว่า คบคนให้ดูหน้า ซื้อผ้าให้ดูเนื้อ ซื้อเรือให้ดูไม้ ซื้อไร่ให้ดูดิน นับว่าแยบคายดีทีเดียว แต่ว่าเราจะเอาแน่นอนถึงกับเป็นกฎเกณฑ์ตายตัวนั้นยังไม่ได้ เพราะคนหน้าเนื้อใจเสือก็มี หน้ายิ้มแต่ใจเลวก็มี หน้าเนื้อใจเสือมีมาก ถึงฉีกเนื้อกินได้ จะใจดำอำมหิตก็มีอีก เหี้ยมโหด ทารุณ ดุร้าย ฆ่าสัตว์ตัวเป็นไม่ทันตาย ดูยังไม่ออก ต้องใช้พระกรรมฐานดู คิดหนอ เห็นหนอ เป็นต้น ว่าเขาเป็นอย่างนั้นจริงหรือเปล่า
สัพพทานัง ธัมมทานัง ชินาติ การให้ธรรมะเป็นทาน ย่อมชนะการให้ทั้งปวง